ดังนั้นด้วยเหตุนี้เราเราจำเป็นต้องฟื้นฟูเอเมนไหมครับ ฟื้นฟูโดยการพัดของประทาน จากพระวิญญาณ พี่น้องเราต้องอาศัยพระวจนะเป็นเชื้อฟืนเอเมน พระคัมภีร์ข้อไหนเป็นเชื้อฟืนใส่เข้าไป แล้วเราก็พัดด้วยความเชื่อเราทุกวัน โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในความเชื่อของเราทุกวัน เพื่อให้ของประทานภายในเราถูกพัดจนติดการลุกโชติช่วงดุจไฟภายในวิญญาณอีกครั้ง ลุกขึ้นใหม่ส่องสว่างออกไปเอเมนไหมร้อนรนออกไป ในการปฏิบัติพระเจ้าในฝ่ายวิญญาณด้วยความเข้มแข็งที่ปราศจากความกลัว ดังนั้นถ้าเราอ่านต่อไป พระคัมภีร์บอกว่าไงเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานวิญญาณที่ขาดกลัวให้แก่เรา แต่ประทานมา วิญญาณที่ประกอบด้วยฤทธิ์ ประกอบด้วยฤทธิ์ ด้วยพลังของพระเจ้า และด้วยความรักของพระองค์ ไม่ใช่ใจขาดกลัวนะ พระคัมภีร์แปลไม่ถูก ถ้าเจตนาพระคัมภีร์แปลด้วยว่าใจ ทำให้เราไม่เข้าใจในมิติของวิญญาณ แท้ที่จริงแล้วพระเจ้าไม่ได้ให้วิญญาณที่ขาดกลัว วิญญาณที่มีความกลัว และนั่นในพระธรรมโรมบทที่แปดพระเจ้าไม่ได้ประทานใช่ไหมฮะ ให้เราตกเป็นทาสในความกลัวอีก ก็คือวิญญาณใหม่ พระคัมภีร์พูดถึงเรื่องวิญญาณทั้งนั้น เรื่องใจเรื่องเรื่องใจเรื่องกายเป็นของโลกนี้เราต้องใช้กายนี้นมัสการพระเจ้าเป็นของใจเป็นของจิต แต่วิญญาณเป็นของพระเจ้าวิญญาณที่เหมาะไว้สำหรับอาณาจักรสวรรค์ ดังนั้นเราต้องฝึกฝนในฝ่ายวิญญาณเราเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับในอาณาจักรสวรรค์ของพระเจ้า นั้นจำเป็นที่เราต้องฟื้นฟูให้ลุกโชนด้วยไฟแห่งพระวิญญาณเสมอ ไฟดับช่างหัวมัน แต่พระวิญญาณจะติดให้ตลอด ดังนั้น ไม่ว่าอีกกี่ปี ไฟแห่งพระวิญญาณก็ยังจะติดอยู่เสมอ เอเมน เพราะว่าไฟพระวิญญาณจะทำให้เราลุกโชนในการเข้มแข็งในการประกาศในการรับใช้ของพระเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่นั้นเราไม่ใช่ไฟบัพติศมา แต่เป็นไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำไมครับพระเยซูจะให้เราบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ไม่ใช่บัพติศมาด้วยไฟกับผู้เชื่อ แต่ให้ไฟกับผู้เชื่อโดยทางพระวิญญาณ ที่พระวิญญาณบัพติศมาในเรา แล้วดังนั้นพระองค์ก็ให้เราร้อนดังไฟ ร้อนลนให้ของประทานนี้ถูกพัดโบกให้เต็มเปี่ยมในความร้อนลน ดังนั้นในพระธรรมสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ สุดท้าย สองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ได้บอกว่า จงรักษาสิ่งประเสริฐที่มอบไว้แก่ท่าน โดยพึ่งพระวิญญาณ ผู้สถิตภายในเราเอเมนไหมครับ พัดโบกโดยการพึ่งพระวิญญาณ สิ่งประเสริฐที่พระเจ้ามอบให้แล้วของประทานทั้งหลายวันนี้กลับมาร้อนรน ลองระลึกดู ว่าพระเจ้าเคยใช้อะไรในหน้าที่เรา เคยเผยพระวจนะ ใช่ไหมเคยสังเกตวิญญาณเป็น เคยพูดภาษาแปลกๆเคยแปลภาษาแปลกๆได้ เคยทำการอิทธิฤทธิ์ เคยทำการวางมือรักษาโรค เคยทำไมฮะมีถ้อยคำแห่งความรู้ เคยมีถ้อยคำแห่งวิญญาณเคยมีถ้อยอะไรนะ ถ้อยคำแห่งความรู้ ถ้อยคำแห่งสติปัญญา นั่นแหละครับ ถ้าเรามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้พระวิญญาณพัดเรา โบกเราให้ติดลุกโชนดั่งไฟร้อนลนอีกครั้งหนึ่ง นี่แหละครับเราจึงจะรักษาสิ่งซึ่งประเสริฐที่พระเจ้ามอบไว้ในเรา โดยพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตภายในเรา พี่น้องจำไว้นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในเราตลอดเวลา แต่ว่าหลายครั้งนั้นเราพยายามดับ ด้วยเป็นเหตุจริงเราทำให้เราไม่รู้สึกรู้สาว่าแท้ที่จริงพระวิญญาณทรงอยู่ในเรานั่นแหละ เพราะเราเป็นพระวิหาร ของพระเจ้า เป็นวิหารฝ่ายวิญญาณไม่ใช่วิหารเนื้อหนัง ที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือ สิ่งซึ่งมนุษย์ปรุงแต่งแต่เป็นวิญญาณแต่เป็นพระแต่แต่เป็นพระวิหารที่พระวิญญาณสร้างไว้เพื่อพระองค์จะอาศัยอยู่ในเราดังนั้นเมื่อเราเป็นขึ้นโดยการบัพติศมาในน้ำแล้วและ ทำไมฮะเป็นขึ้นจากความตายร่วมกับพระเยซูคริสต์แล้วเราทั้งหลายจึงเป็นที่สถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการที่เราทั้งหลายได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณนั้นและเราได้รับของประทานนั้นในการรับใช้ดังนั้นขอให้เรารักษาของประทานของพระเจ้าและพัดโบกให้ลุกโชนอยู่ เสมอ เพื่อพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้า อวยพระพรพี่น้อง จากพระวจนะคำของพระองค์ อาเมนครับขอพระเจ้าขอ